เฮ้ยฮายาแม็กฮายา
ดูอยู่พี่โอม
ตามมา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 
กูไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
กูรับกูรับอยู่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 
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยดูแวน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 
ตายตายเอ้ยเอาได้ของเอ้ย
เฮ้ยมันลงมาลงมาลงมา
กบอยู่บนกบอยู่บนกบอยู่บน
โอเคโอเคโอเค
พี่โอมดึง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 
รับตันกูเพื่อน
รอรับอยู่
ไม่มีอะไร
บอลรับไหวปะ
บอล
บอลรับไหวปะ
เฮ้ยบอลไหวไหม
มาช่วยมาช่วยมาช่วย
รออยู่เฮ้ยรอยีน่ากูรอยีน่าอยู่
เฮ้ยอย่าตีมังกรอย่าตีมังกร
ไอ้ตัวนี้สามตัวตัวนี้สามตัวเพื่อน
ลิเดียตายลิเดียตาย
โดนรวบไปหมดเลย
อะไรเพื่อนไม่อะไรเฮ้ยเฮ้ยยีน่ามา
เฮ้ยยีน่า
ยีน่าแม็กยีน่าแม็กแล้ว
ยีน่าแม็กยีน่าแม็กยีน่าแม็กไม่มีแข็งไม่มีแข็ง
กบกบกบดูกบ
ไม่ไม่
ยีน่ายกมาแล้วยกมาแล้ว
ยีน่ายีน่า
ตายตาย
ไปแล้วได้คืนอยู่
มีดาใหม่อย่างเดียวมีดาใหม่อย่างเดียวเว้ย
เพื่อนอยู่ไกลเพื่อนอยู่ไกลเพื่อนอยู่ไกล
รอมาสวยเดียวไอ้ปลดดาใหม่แล้ว
เฮ้ยดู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 ตายนะเว้ย
ไอ้สับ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 
กูเปิดตากันให้
กบมาเตะกู
กูดูกูเปิดทาง
ไหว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 
ไหวไหว
เฮ้ยดูอย่าดูอย่าเป้า
ดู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 
ไม่ไม่
ใหญ่ก็ใหญ่ก็ใหญ่ก็
เจ็บอย่าเจ็บอย่าเจ็บ
ดูดูกบดูกบเลย
กูลองงัดในฮายาอยู่
กบอีกแล้วกบอีกแล้วกบอีกแล้ว
เล่นได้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 
เอากบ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 
ตาย
เฮ้ยฮายาแม็กฮายา
ดูอยู่พี่โอม
ตามมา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 
ดูอยู่ดูอยู่
ตามมาถึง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 
ฮายาเจ็บมากฮายาเจ็บมาก
อย่าตายอย่าตายเพื่อน
จบไหม
จบเลยจบเลย
ไม่ไม่
ไม่กอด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 
มา
เกี่ยวอยู่
ยีน่าอยู่ในบ้าน
อย่าเจ็บอย่าเจ็บอย่าเจ็บ
เฮ้ยก็มา
กบฟิกฟิก
บอกได้บอกได้บอกได้มั่วมั่วมั่ว
กบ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 
กบกบตาย
กบตาย
รอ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 
ฮายาเจ็บฮายาเจ็บฮายาเจ็บ
บนเล่นบนเล่น
เฮ้ยมึงระวังยีน่าแม็ก
ไม่ไม่ไม่มองให้มองให้มองให้
ไม่ไม่ไม่กบตายแล้วกบตายแล้ว
ยีน่าอยู่ในบ้าน
แม็กยีน่าแม็ก
ยีน่าจะแม็กยีน่าจะท่าแม็ก
จะแม็กกู
กูเล่นได้กูเล่นได้กูเล่นได้
มาแล้ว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 
เอาคนก่อนเอาคนก่อน
ว้าวว้าวว้าว
อย่าอย่าอย่า
ไหว
ไหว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 
ฮายาเจ็บฮายาเจ็บ
อย่าตายอย่าตายเพื่อน
ฮายาเจ็บมาก
รับรับ
กูขัดไว้กูขัดไว้จบแล้วจบแล้วสวยสวย
มีสับกูมีสับ
เออสับไป
โยนยิง
สับกูสวยเว้ย
กูบ้าปะวะ
ดูนี่
ดอตีอยู่เฮ้ยจะตายแล้วนะเว้ยก๊อตอ่ะก๊อตจะตายก๊อตจะตายมันจะเอากูเฮ้ยดูดอดอดอน้องใจเย็นน้องใจเย็น
เฮ้ยจะตายตาย
ดูดีดีบ่ายนะเว้ยดูดีดีดีเฮ้ยลีลีไอลีฟิกฮาฟิกฮาฟิกอันติแล้วดูไอลีหน่อย
ไอลีตายตาย
ตายตาย
ตายลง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 ไอ้ลิก่อนไอ้ลิก่อนเฮ้ย
ลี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 
กูตายกูตายล็อกชิว
ตายตาย
ตายนะเว้ยมันตายสามนะเว้ยมันตายสามนะเว้ยมันตายสาม
หาเคลียร์ได้เอ้ยหาก่อนได้แล้วเว้ยตีก่อนได้ไหม
ไปเคลียร์ก่อนได้ป่ะ
ถ้าบีบได้บอกกูนะ
ตอนมันก็ดูเพียวหน่อย
ดูหน่อยดูหน่อยเฮ้ยกูเกี่ยวถึง
ตาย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 
ตายไอ้บ้านบ้านบ้าน
ตายสองตายสองไม่ต้องรีบแล้ว
กันได้แล้วกันได้
กันได้แล้วกันได้แล้วมันเห็นฟอร์เรนโพมันจะบีบกลาง
ไอ้เรื่อง
เฮ้ยมาแกงเกี่ยวมาแกงเกี่ยว
รอมารอมาดึงอยู่
ดึงดึงดึงยาวเลยเพ้ง
ไปเพลงจะตายเพลงเกิดนะเว้ยพี่ต้องรับต้องรับต้องรับ
กูอัดกูอัดกูอัดได้ดีให้
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ดึงหน่อยดึงหน่อยมาอยู่
ตายตายตาย
ไอ้ดูดีเอาคีวันคีวัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้รอดูกูหน่อย
ได้ได้ได้
กูฟิกบล็อกสองกูฝนก็ได้นะ
เอ็นดอยนี่เอ็นดอยนี่
กูแก้จบแล้วแก้จบ
เฮ้ยดูเออได้ไม่มีฟิกไม่มีฟิกมาแกงอ่ะ
เฮ้ยล้มล้ม
ล้มล้มล้มตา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 มก่อน ตายตายดูเออหน่อยดูเออหน่อยรับเออหน่อย
ดึงได้กูดึง
โอเคโอเคโอเคดึงดึงดึงกูหน่อยเอ้ยกูมีเกิดกูมีเกิดเฮ้ยดูดูดูทีมหน่อยดูทีมหน่อย
ตายตาย
ดึงได้ป่ะมาดู
กูจะตาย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 
ดึงได้เฮ้ย
กูมีเคียวกูมีเคียว
ไอ้ดูกูหน่อยดูกูหน่อย
ดอล้มดอล้มเฮ้ย
สวยสวยสวย
กูมีเกิดกูมีเกิดกูมีเกิด
กูรับกูรับอยู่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 
ตายตาย
ตายหมด
สวยเว้ยมาดิ
กลางกลาง
กลางกลางกลางเฮ้ย
จบ
ไอ้กลางกลางนี่ท็อปเอ้ยกลับกลับกลับคนนึงกลับคนนึงกลับคนนึงกลับกลับคนนึงกลับคนนึง
จบแล้วจบแล้ว
ไม่มันมีคลิปออกมามันมีคลิปมันมีคลิป
ไม่จบ
ไอ้ตีสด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 เลยตีสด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 เลย
ดีเลยดีเลย
กูฝ่าโคมาแล้ว
ขอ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 
เวนเดอร์มาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้รอเล่น55มาดูนะ
ดูดูอยากดูดูดูมาได้
มันจะจับ
เฮ้ยอาราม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 ไหวนะเว้ยเพื่อน
มันจับกูมันจับกู
สองวิสองวิสองวิ
มาไอ้นี่จับ
แวนพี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 
ดึงมาดึงมาดึงมา
ไอ้ได้แวน
เฮ้ยแวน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 
ตายตายตาย
ปิกด้วยปิกด้วย
ดูนายหน่อย
โอเมนเจ็บ
โอเมนสองแล้วโอเมนสองแล้ว
เราป้อมไหนเราป้อมเราป้อม
ระวังป้อมบอล
มาอยู่มาสแตนบายบนละ
เฮ้ยดูมา
มาล็อกมา
มาจับมา
มันฟิกล็อกผมด้วยนะเว้ย
โดนสวนให้โดนสวนให้ไอ้โดนดู
ตายตาย
ผมหนึ่งเอารวมมันจะตายแล้วมันจะตายหมดเลย
สองวิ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 สอง
แวนแวนแวนสวยสวย
สวย
เปิดตากูเปิดตา
ไปไปไปเปิดตา
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
ไอ้กูดูฟิกฟิกดูแวนเฮ้ย
เฮ้ยดูแวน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 
ตายตายเอ้ยเอาได้ของเอ้ย
เฮ้ยมันลงมาลงมาลงมาดูโบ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 
เตนนะเว้ยเพื่อน
ไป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 
กูตายนะเพื่อน
ไปไปชิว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 
โบเหลือทีเดียว
ทีเดียวทีเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ของเปล่าวะดูอยู่พี่ต่อ
ออกได้
เฮ้ยมันสองกันนะเว้ยโอเมนเฮ้ยว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยโบได้ปะ
โอเมนโอเมนโอเมนสองไปแล้วโอเมนสองไปแล้ว
เฮ้ยโอเมนได้นะเว้ยโอเมน
ตาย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 เฮ้ยกูเกิดนะกูเกิดกูเกิด
แป๊บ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 
ระวัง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 กูยิงไม่ได้กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้
บอกได้บอกได้บอกได้
40,000นะเว้ยก๊อตอะ
มันรอโอเมนเกิดมันรอโอเมนเกิดมันรอโอเมนเกิด
เฮ้ยจะเปิดเปล่า
เบิร์ดเบิร์ดแม่งเลยเบิร์ดแม่งเลยเบิร์ดแม่งเลย
เปิดนะเปิดนะ
เฮ้ยมันจะ
จับกูจับกูจับ
เฮ้ยกูเลิกกูเลิกตีกูเลิกตีแป๊บแป๊บ
เอ้ยเบิร์ด
เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ดก่อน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 
ได้กูได้กูได้
กูหน้าล้มกูหน้าล้ม
ถอยมาพี่ต่อ
ออกไม่ได้เลยออกไม่ได้
ทำล่าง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 
ได้ตัววะลองกระจกพอ
55แล้วเว้ยไม่มี
เฮ้ยโอเมนโอเมนฟิกโอเมนฟิกเป้าฟิกเป้าพี่เต๋าพี่เต๋าเป้า
ไอ้กูได้ดูอีกได้ดูอีก
ขายอยู่ขายอยู่พี่
ดูจริงเฮ้ยลุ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 ย
สอง
แป๊บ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 ดึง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 
ดึงหน่อยดึงหน่อย
มีสับป่ะ
กูขายอยู่กูขายอยู่กูขายอยู่หมดแล้วเว้ยมันสองวง
แวนล้มแวนล้มแวนล้มมามีสับ
โบกับตายโบกับตายโบเอ้ยโบโบซับโบซับโบซับ
ดูโบหน่อยดูโบหน่อย
เออเอาโบเลยเอาโบเลย
โบโบโบหลุดคนเดียว
โบหลุดโบหลุดโบหลุด โบตายโบตายถอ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 ยดึงดึง
ไม่ผมไหวผมไหวผมไหว
กูหมดกูหมดนะกูหมดนะเฮ้ยแวนแวนอยู่ข้างแวนอยู่ข้างนะ
เฮ้ยเอาคนนี้เอา
ไม่มันจะกลับ
ไอ้โดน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 
ตาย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 เฮ้ยบวกเลยบวกเลยบวกเลย
บวกแม่งเลยบวก
โอเมนไม่มีฟิกเพื่อน
เฮ้ยอารามอารามอารามอย่าตีอย่าตีอย่าตี
เบรกอยู่เบรกอยู่
ใส่แล้วใส่แล้ว
เอาก่อนได้ปะเอาก่อนได้ปะดูแวนด้วยนะโฟกัสแวนคนมาช็อกแวนนะเว้ย
ไอ้โดนลุย
ตายแล้วเฮ้ยมีอบแมนแมนหน่อยแมนหน่อยแมนหน่อย
เออกูพยายามอยู่พยายามอยู่
ลุยตายแล้ว
ต้องแวนตี
กูไล่แมนให้กูไล่แมน
แวนตายแวนตายแวนตายกูตีบ้านกูตีบ้านนะ
เออตีบ้านจบเลยตีบ้านจบเลย
สวยเพื่อนจะเสียตัวโคตรเยอะอะ